สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกม Soul เราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป 100% ของเกม Bloodborne นะครับ ตอนนี้อยู่ ในช่วงของ DLC The Old Hunter นะครับ รวมถึงแนวทางในการเก็บ Trophy แบบ 100% ของ DLC ตัวนี้ด้วยนะครับ มาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเรามาสำรวจพื้นที่ด่าน Research Hall นะครับ เราสำรวจแบบ 100% ทั่วหมด ทุกจุดใน Research Hall แล้วนะครับ เก็บไอเทมครบทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำ quest ในส่วนของอดีลีนนะครับ ก็จะเห็นอดีลีนนั่งอยู่นะครับ ตอนที่แล้วเราได้ Brain Flute มาแล้วนะครับ 2 ชิ้น ซึ่งต้องใช้ในการทำ quest นะครับ ก็จะทำให้เราได้กุญแจ Balcony Key นะครับ แล้วก็ได้ rune Milkweed นะครับ เป็น rune ที่ทำให้เรา แปลงร่างเป็นมนุษย์หัวบรอกโคลีนะครับ
Please, I need.
ก็ตอบ give Brain Flute อันแรกนะครับ
Oh.
ทีนี้อดีลินเขาสามารถให้เลือดกับเราได้นะครับ
Oh.
แต่ถ้าเรามี เลือดของ
I am so.
Saint คนอื่นอยู่ เราจะรับเลือดอดีลินไม่ได้นะครับ
Oh.
ตอนนี้ในตัวเรามี
I know, so do.
เลือดของอเดล่าอยู่ ก็ให้กดใช้ไป นี่นะครับ Blood of Adela ใช้ไปเลย แล้วก็กดรับ
Oh, will you
เลือดของอดีลีน คนละคนกันนะครับอันนั้นอเดล่าอันนี้อดีลีน
That makes me happy. I'm sorry. <laughs>
นี่นะครับ Blood of Adeline แล้วก็คราวนี้ให้กด remap นะครับ โดยการใช้ Bow Hunter Mark นะครับ หรือจะถ้าใครจะประหยัด Bow Hunter Mark ก็ใช้วิธีวาร์ปตะเกียงก็ได้ครับ แต่ว่าจะเสียเวลาเยอะกว่า เพราะว่าต้องกลับไป Hunter Dream ด้วย แล้วก็กลับมานี่อีก ก็ remap นะครับ เดี๋ยว remap เสร็จจะได้เจอไซมอนด้วยนะครับ มาโผล่อยู่ตรงตะเกียง ก็จะมีบทสนทนาเล็กน้อยนะครับ นี่มาแล้วไซมอนโบเบลดเข้ามาคุยกับเขาหน่อย
That's not you seek, then here's what climb she Go on, she high.
บอกให้เราไปฆ่ามาเรียนะครับ เสียมมาก ก็ไปหาอดีลีนใหม่นะครับ ตัวนี้ฆ่ามันก็ได้ เดี๋ยวมัน มาตามเราเข้ามาในห้องแล้วจะเสียเวลา อันนี้ให้เรากดใช้เลือด ของอดีลีนไปเลยนะครับ แล้วก็ไปกดขอใหม่
Oh, how did you find a touch? Oh, as I want.
แล้วก็กดใช้ใหม่นะครับ ก็คุยใหม่
Oh, as I was once. Oh, as one.
แล้วก็กด remap ใหม่นะครับ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะขอ Brain Fruit อีกอันหนึ่ง ตรงนี้อาจจะเปลือง Bow Hunter Mark นิดนึงนะครับ บางคนก็ใช้วิธีไปปราบบอสตัวหนึ่งแล้วมาหาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าแบบนั้นมันจะเสียเวลากว่านะครับ มันต้องไปไปมาๆหลายรอบ นี่เราทำให้เสร็จไปเลยในรอบเดียว มาคุยใหม่ครับ
Oh, then do. Lady Mar. Oh, as one.
แล้วก็กดใช้เลือดใหม่ครับ แล้วก็คุยใหม่ครับ
Oh, as I once. Oh, as one. Oh, as one.
แล้วก็ remap ใหม่ครับ อยากประหยัดก็ต้อง warp กับนุ่นนะครับ Hunter Dream ก็จะโหลด2รอบ โหลดไป Hunter Dream รอบนึงแล้วโหลดกลับมานี่อีกรอบ ขึ้นไปใหม่ครับ นี่จะน่าเบื่อนิดนึงครับ กลับเข้ามาใหม่
Hello, please, I'm trying.
อันนี้เขา จะขอ
Hello, please, please, I'm not without.
Brain Fruit เป็นรอบที่2แล้วนะครับ ก็ให้ไปใหม่
Yes, that's it. Ah, pain take.
อันนี้จะได้ Balcony Key แล้วนะครับ
Please.
ทีนี้ยังไม่เสร็จธุระครับ เราจะเอา rune Milkweed
Oh, stick to it. How it can you? <laughs> To it.
กด ใช้เลือดใหม่
To it.
เดี๋ยวเราต้อง remap จนกว่า
To it.
อะดีลีนจะหายไปจากเก้าอี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็กลายเป็นก้อนสมอง ก็ remap ใหม่ ทำไปเรื่อยๆครับ น่าเบื่อนิดนึง แต่ว่า rune อันนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าจะไม่เก็บก็ได้ จะไม่เอาก็ได้ แล้วแต่
To it.
แต่ rune มีผลกับการ เอาอุปกรณ์ hunter อีกอันหนึ่ง
To it.
แต่อุปกรณ์ hunter ก็ไม่ได้มีถ้วยอะไรนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับถ้วย
To it. To it.
ก็เหมือนเดิมครับ กดใช้เลือดใหม่
To it. To it.
ครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะครับ เธอน่าจะหายไปจาก เก้าอี้แล้ว เริ่มจะเบื่อหน้าไซมอน ยังไม่หาย
To it.
ทำเหมือนเดิมครับ
To it.
กดใช้เลือด
To it.
แล้วก็โบฮันเตอร์มาร์ค ผมว่าครั้งนี้ได้ละ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ บางคนเขาใช้จำนวนครั้งไม่เท่ากันนะครับ ในการโหลด ไม่เข้าใจ mechanic ของเกมเหมือนกัน ครั้งนี้น่าจะได้แล้วล่ะครับ นี่หายไปแล้วนะครับ จากเก้าอี้ เพราะว่ามาโผล่ตรงนี้แทนครับ อะดรีลีน กลายเป็นสมองไปแล้ว ก็ให้มาคุย
The sticky in my head,
ก็ยังขอ Brain Fruit กับเราอีกนะครับ
please. I want to.
บอกว่าขอเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้เลือดคราวนี้ไม่ต้องกดกินนะครับ
Please, the stick.
คือเธอขอ Brain Fruit แต่ว่ามันไม่มีตัวไหนจะ drop Brain Fruit ให้เราได้อีกแล้ว ยกเว้นตัวเธอเอง ก็จัดการ แล้วก็เก็บ Brain Fruit แล้วก็รอเธอคืนชีพนะครับ แล้วก็พอเรายก Brain Fruit ให้กับเธอเราก็จะได้ rune Milkweed นะครับ
Please, the sticky sound. Ah. Ah. Ah, my God.
นี่ ก็จะได้ rune Milkweed
My own. <laughs> Thank really.
แล้วก็คราวนี้ก็ตายจริงๆแล้ว คราวนี้เราจะไปที่ balcony นะครับ เพื่อไปเอา อุปกรณ์ Hunter Black Sky Eye นะครับ ตาเลเซอร์ของไซคอป พี่คนนี้ก็ยังหาลูกตาตัวเองอยู่ ตอนนี้ก็จะเปิดประตูนี้ได้แล้ว ก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงที่หลังคานี้ ข้างล่างจะสังเกตเห็นไอ้พวกผู้ป่วยมีอยู่หลายคนเลย ไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดานะครับ ยิงลำแสงใส่เราได้ รุนแรงมากด้วย โดดลงมาแล้วก็ เก็บไอเทมอันนี้นะครับ แล้วก็จัดการตัวนี้ก่อน พลังแอทแทกมันไปเลย แล้วก็ ถ้าโดนมันลุมยิงแสงใส่เนี่ยตายแน่นอนครับ เรามีตัวช่วยก็คือ ของที่ได้จากตอนที่แล้วเยอะแยะเลยใน Research Hall ก็ใช้ซะเลย Blue Eraser จัดการทีละตัว นี่ครับ มันจะมองไม่เห็นเรา <laughs> เราล่องหนอยู่ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆมากๆก็เห็นนะครับ ค่อยๆจัดการทีละตัว รีบจัดการตัวนี้ ก่อนที่เมื่อกี้มันกำลังจะยิงแสง แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราตามหานะครับ Black Sky Eye ไม่ได้มีผลอะไรกับถ้วยนะครับ แต่ หนุนตัวนู้นมันเห็นเราละ ก็ถ้าไม่อยากโดนก็ใช้บูอิเลเซอร์อีก ก็มาจัดการตัวนี้ก่อน แล้วก็รีบจัดการ2ตัวนี้เลย โอ้ยโอ้ย โอเค ไม่โดนลำแสงถือว่าประสบความสำเร็จ ด่านนี้ก็จะหน้าตาเหมือนด่านบอส มนุษย์ต่างดาวที่ Upper Cathedral นะครับ ตรงนี้ก็มีทางลับอยู่ ส่วนทางซ้ายนี่ไม่มีอะไรนะครับ ผมเคยเดินสำรวจแล้ว ทุบเสร็จรีบลงไปจัดการตัวแจกแร่ตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะมีอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นเจมชิ้นหนึ่งก็จะเก็บ ยากนิดนึง เพราะว่าต้องวิ่งกระโดด ตรงนี้นะครับ ถ้าล่วงก็คือจะลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คือตรงจุดที่เราเคยเอาสมอง ไม่ใช่สมองกะโหลกของลอเรนนะครับ ที่เคยสู้กับแม่ชี2คน มันเชื่อมต่อกัน ต้องวิ่งมาจนสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดไป จะได้เจมที่อยู่ในหีบข้างหน้า พลาดนี่ก็คือเริ่มใหม่เลยนะครับ กว่าจะวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ ก็จะเป็นเจมชิ้นหนึ่ง Pulsing Damp Blood Gem คราวนี้ก็มาตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไป ก็ลงตรงนี้ ปึ๊บ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงแท่นที่เราเคย เอากะโหลกลอเรนแล้วก็ขึ้นไปยัง Research Hall นะครับ คราวนี้ให้เราลงมาทางคุกใต้ดินตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีกุญแจคุกแล้วที่เราได้มาจาก Research Hall ตอนที่แล้ว จัดการลุงก่อน ก็จัดการพี่ยักษ์ เก็บของ แล้วก็คราวนี้จะเปิดประตูพวกที่ปิดๆอยู่ในคุกนี้ได้แล้วนะครับ
Proud on beast only.
เราก็เปิดมาหา ยามามุระก่อน ก็ทำ quest ยามามุระก็คือต้องฆ่าเขาอะนะครับ พอฆ่าเขาเสร็จจะได้ชุดของเขา
Proud on beast only.
แล้วก็จะสามารถ summon เขามาช่วยสู้บอส Living Flailer ได้นะครับ ก็จัดการฆ่าซะ นี่ก็ไม่อยากฆ่าหรอก จะได้ชุดซามูไร ยามามุระเซต โอเค แล้วก็พวกประตูที่ปิดอยู่ตอนนี้ก็จะเปิดได้แล้วนะครับ ประตูขวานี้ อันนี้จะเป็นเฟนซี่โคบลัด ส่วน อันนี้เราเข้ามาแล้ว ห้องของบราดอร์ ถ้าลงไปก็จะมีบท สนทนาเพิ่มนิดหน่อย ลงมาคุยได้
There, some places are better left untouched. Only fools.
ก็บอกประมาณว่าอย่าไปยุ่งกับความลับ
There,
ความลับก็ควรเป็นความลับอะไรประมาณนี้นะครับ
some only.
ขึ้นมา เดี๋ยวตอนหลังก็จะได้สู้กับบราดอร์ด้วยนะครับ ห้องนี้ก็คือ ห้องที่เราเคยเข้ามาแล้ว ส่วนห้องที่ปิดอยู่ห้องนี้จะมี NPC อยู่คนหนึ่ง ซึ่งจะ drop อาวุธ O Hunter นะครับ ซึ่งเราจะต้องเก็บเพื่อเอาถ้วย 100% นะครับ ตรงนี้เราหลอยแทงฟรีได้เขาอยู่หลังเนี่ย นี่อยู่ตรงนี้ ขี้โกงมากผมเนี่ย จะได้เชิ้ตพิกนะครับ อาวุธ hunter อีกอันหนึ่ง ข้างในไม่มีอะไรนะ โอเค ส่วนห้องนี้ห้องที่เคยเก็บ Fist of Gratia นะครับ ห้องนี้ก็เข้าแล้ว ก็หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไปเจอบอส Living Flailer นะครับ แล้วก็มาเรียนะครับ เดี๋ยวจากการที่เราฆ่ายามามุระตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเรียก ยามามุระมาช่วยสู้ Living Flailer ได้ด้วย กลับไปเตรียมตัวกันนิดนึง จริงๆ Echo ก็ไม่น่าจะพอ อัพ อะไร
Gaminoid, good. Very well, let
ไม่พอครับ เพราะว่าต้องการ 140,000 มีแค่ 100,000 ก็ซ่อมอาวุธอย่างเดียวพอ ก็พร้อมจะไปปราบบอสกันแล้วนะครับ กลับไปที่ Research Hall นะครับ ซาบอนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ มันก็จะพูดเหมือนเดิมครับ บอกให้ไปฆ่ามาเรีย เราเปิด shortcut ไว้แล้วนะครับ เราจะนิดเดียวก็ถึงห้องบอสแล้ว ออกมาอย่าลืม ฆ่าลุงรถเข็นซะก่อน เดี๋ยวมันยิงปืนใส่เรา แล้วก็ ไอ้ยักษ์ไม้เท้าตัวนี้ ขึ้นมาก็เป็นห้องบอสแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้เป็น NPC แล้วก็ตรงนี้ก็คือทรายของยามามุระนะครับ เรียกมาช่วยได้ ไอ้สายฟ้ามันเป็น ต่างดาว เป็นพวกคิน รอยามามุระแป๊บหนึ่ง บัฟ ก็เป็นบอสที่ไม่ยากอะไรนะครับ ยิ่งมียามามุระมาช่วยง่ายๆเลย ยามามุระทำเสียจังหวะ จัดการตัวนี้ แล้วก็รอไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่ครับ รอจัดการแต่ตัวนี้ครับ ง่ายๆเลย มันจะเกิดตรงนี้เรื่อยๆนะครับ แต่มันก็เกิดครับ อันนี้ต้องหลบครับ หลบมาหลังต้นไม้ โอ้โดนไปทีนึง ไม่ได้โดนในนี่นะ โดนในตัวนี้มันจะ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ง่ายๆครับ ก็จะได้กุญแจห้อง Astral Clock Tower ขอบคุณยามามุระ ที่มาช่วย เดี๋ยวก่อนจะไปเจอของใหญ่เรา กลับไปเตรียมตัวกันนิดนึง <laughs> ไปอัพเวลสักนิดนึง เพราะว่าเจมาเรียนี่ <laughs> ของโหด ซ่อมอาวุธเหมือนเดิมครับ แล้วก็อัพเลเวล
Gammon away, go on. Very well, let.
จะพออัพไหมเนี่ย พอพอดี จะเอา Endurance หรือเอา ตีแรงขึ้นอีกนิดนึงดี ตีแรงขึ้นมา3
Farewell, good hunter.
ก็ซื้อสายฟ้าติดไปหน่อยนะครับ สัก 3-4 อัน ไปใช้สู้กับเจมาเรีย พอไหมเนี่ย ได้แค่2 ไปที่ Lumenwood Garden นะครับ ห้องบอส Living Failure เมื่อกี้ ตอนนี้เราได้กุญแจ Clock Tower มาแล้วนะครับ จากการปราบบอส Living Failure เมื่อกี้นะครับ ก็จะไปหาเจมาเรียของเราได้แล้ว เจมาเรียนี่ก็เป็นหนึ่งใน ของดีของ DLC นะครับ เป็นบอสที่เท่มาก ในห้องนี้จะเต็มไปด้วยระฆัง ที่ไอ้บราดอร์มันถามเราว่าได้ยินเสียงระฆังแล้วยังเนี่ยตอนนี้เราได้ยินแล้วนะครับ ก็ได้ล่วงรู้ความลับ สวัสดีครับเจ๊ cutscene ข้ามเลยนะครับ เจอถ้าสแปม เฮ้ย แล้วก็จะได้ ไอเทมอันนี้นะครับ Celestial Dial จุดตะเกียง ทีนี้ก็เอา Celestial Dial มาชูตรงนี้นะครับ Hold up Celestial Dial Showing เหมือนท่า Pride the Sun นิดหน่อย กลไกก็จะเปิดเป็นทางไปสู่ Fishing Hamlet นะครับ ด่านหมู่บ้านชาวประมง เท่มาก ก็จะเป็นเส้นทางข้างหน้านะครับ ไปหมู่บ้านชาวประมง สำหรับตอนนี้ก็จะจบไว้เท่านี้นะครับ Lady Maria แล้วก็บอสLiving Failure นะ แต่ว่า <laughs> เป็นบอสที่กระจอกมาก มีมาเรียก็เก่งหน่อย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ สำหรับด่าน หมู่บ้านชาวประมงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ